กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับคือเก่าคือเดิมนะครับช่วงบ่าย2โมงกว่าๆครับตอนนี้ นะครับ คุณพ่อคุณแม่เป็นจังได คอมเมนต์เข้ามาครับรายงานเข้ามา <laughs> นะครับเป็นจังไดอากาศร้อนแห้งบ่ โอ้ยร้อนบ่มีทีบสิอยู่นะครับ FC มาพบมาเจอ ท่ามกลางอุณหภูมิอย่างสูง 43 44 องศาครับมื้อนี้ก็ได้ทั้งเมืองสกลนครนะครับ เอาเฮ็ดใจเย็นๆครับพี่น้อง ทำใจเย็นๆนะครับเอากับบ่ต้องไปฮ้อนน้ำอากาศนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมนะครับ ตามที่เห็นสคริปต์ เป็นแนวทางการเปิดตัวของคนนอนทุ่งครับงวดที่ผ่านมาครับ แนวทางเพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะครับ1 เมษายน 2567 นะครับ เป็นบทลาง วิ่ง0เม็ดเดียวครับ ฟันมา 2 คู่ก็คือ 0990แนวทางเข้าตรงๆครับก็คือ 90ลงล่างนะครับ แนวทางของเพิ่นสิเป็นบนล่างนะครับ นี่คือเอา หลักฐานเก่ามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ถือว่าเป็นการเปิดโตสำหรับคนนอนทุ่งนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายนครับ 2567 ได้แนวทางมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน สิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับ แนวทางเริ่มเปิดตัวใหม่ๆนะครับ FC แอดวิไลขอบอกเลยว่า ถ้าสำนักใดก็ตามนะครับ มาเปิดตัวทางช่องวิไลนี่มักสิเดินต่อเนื่อง ไม่ต่ำกว่า 3 งวดติดค่อยหลุดนะครับ FC อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวคือกันของคนนอนทุ่งนะครับ เป็นงวดแรกของเพิ่นก็คือ FC จำไว้ก็คืองวดแรกจะเป็น 16 เมษายนครับ อันนี้เป็นสคริปต์เก่า นะครับ อันนี้สคริปต์เก่าเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ เข้ามาจับตาว่า 16 เมษายนนี้นะครับ แนวทางของคนนอนทุ่ง สิเดินต่อเนื่องบ่เอาจังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เป็นหยังคืออยากให้แชร์นะครับ เพื่อว่าคลิปเด็ดๆดังๆ อยาก ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับ อยากให้มีโชคมีลาภนำกัน นะครับ นั่นแหละครับสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่า อยากให้มีโชคกันทุกทุกคนนะครับ ฝากแชร์ออกไป ให้พี่น้อง ทางช่องวิไลให้โชคเฮาเห็นนำกันนะครับ เอาครับของเก่าเอามาให้เบิงงวดนี้นะครับ เลขวิ่งตามวิแอดวิไลเบิงแล้วนะครับ งวด 16 เมษายนนี่นะครับ เลขวิ่งของเพิ่นคนนอนทง ก็คนนอนทุ่งนะครับ แต่ว่าเป่าภาษาอีสานเท่ากับคนนอนทง คนนอนหน้านะครับ แต่ว่าเขียนเป็นภาษากลางก็คือคนนอนทุ่ง คนนอนหน้านะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าคนนอนหน้าคนภาคกลางจะเป็นคนนอนทุ่งกับทุ่งนานั่นแหละนะครับ อันเดียวกัน <laughs> ภาษาอีสานสับสนแต่ไม่สับศอก <laughs> ตีแต่เข่าเอาครับมาเบิ่งงวดนี้นะครับ 16 เมษายน 2567 ย้ำว่างวดนี้เด็กวิ่งเพิ่นได้มา2ตัวคนนอนทงนะครับ แต่ว่าแนวทางมี3คู่นะครับมาเบิ่งนำกันเอามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนวิ่งแนวทางเป็นบนล่างด้วยครับ FC เดี๋ยวค่อยเขียน วิ่งวันนี้นะครับ คนนอนทงได้ไปที่อีกแล้วครับ FC <laughs> เป็นยังคือว่าอีกแล้ว คนนอนทงก็ได้3คือกันครับ3มาแห้งแต่ว่าตัวประกบตัวคู่เพิ่นก็คือวิ่ง3กับ1วิ่ง3กับ1นะครับ คนนอนทุ่งวิ่ง3กับ1แนวทางเพิ่นเป็นบนล่างครับเดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนบนล่างให้แนวทางเป็นบนล่างนะครับ จับคู่เพิ่นจับคู่มาให้แค่3คู่นะครับ FC 3คู่แค่นั้นเอาแอดวิไลจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้เดี๋ยวFC มันจะว่าเขียนตัวหน่อยบ่เห็นว่าซั่นว่ามีคอมเมนต์หนึ่งอยู่0 1 1 2 3 2แนวทางเปลี่ยนบนล่างเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีบน บวก ล่างครับเรียบร้อยเขียนแล้วเรียบร้อยนะครับ บนบวกล่าง แนวทางคนนอนทุ่งเปิดตัวถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งแนวทางมาให้เบิ่งแล้วนะครับ ก็คือเขา90ตรงๆเขาล่างแนวทางบนล่างครับวิ่ง3กับ1เอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกันครับบ่มักปล่อยผ่านครับทางสองนำเสนอเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขของคนนอนทง ครับ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องคอมเมนต์นะครับ ก่อนจบคลิป ขอสิเว้าเรื่องคอมเมนต์นิดหนึ่ง แอดวิไลอ่านเบิ่งคอมเมนต์นะครับ ช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมา ยังมี FC เฮานะครับ ถามมาว่าเจ๊นาง 3 ล้านได้บ่ แอดวิไลเคยเว้าแล้วนะครับ บ่ได้เด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ สำหรับผู้ที่รอเจ๊นาง 3 ล้านนะครับ เพราะว่าแนวทางเจ๊นาง 3 ล้านเพิ่นก็ได้มาอีกทอดหนึ่งนะครับ บ่แม่นเลขสูตรคำนวณของเจ๊นางครับ เพราะว่าเพิ่นได้มาอีกทอดหนึ่ง เพราะว่าเจ้าของแนวทางนะครับ เพิ่นเอาตัวเลขแนวทางมาปล่อยทางช่องเฮานะครับ ผ่านเจ๊นางอีกทอดหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ค่าตอบแทนจาก FC ทางช่องเฮา และก็บ่ได้ค่าตอบแทนจากทางแอดวิไล เพราะว่าแอดวิไลก็เป็นช่องน้อยๆครับ FC รายได้ก็พอได้เติมน้ำมัน เติมเงินโทรศัพท์ พอได้โทรหาเซียนคำนวณจากสำนักต่างๆ แค่นั้นนะครับ ก็เลยพลาดโอกาสตัวเลขแนวทางนะครับ สายด่วนเจ๊นางเฮาบ่ได้เด้อครับ ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเคยเว้าไปแล้วหลายคลิปแล้วนะครับ สำหรับผู้รอคอยเจ๊นางนะครับ เอา บ่เป็นหยังครับ สำนักที่แอดวิไลนำมาอยู่นี่ล้วนแล้วมีแต่สำนักมือสมังทั้งนั้น ยิ่งเป็นสำนักที่เปิดใหม่ยิ่งเข้าดีนะครับ ตอนนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ บ่แม่นงวดที่ผ่านมา สองสามงวดติดแล้ว FC ก็สิได้เบิ่งในคลิปสรุปหลังรัฐบาลประกาศผล เลขวิ่งเข้าเป็นปึกนะครับ FC เฮามาติดตามสำนักที่ในช่องเฮานี่ดีกว่านะครับ เพิ่นบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง ทางแอดวิไลก็บ่ได้โทษเจ๊นาง เพราะว่าเจ๊นางเพิ่นก็ได้มาอีกทอดหนึ่งนะครับ เอา ขอแจ้งให้ FC เข้าใจ แล้วก็สำหรับ FC ที่รอคอยคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ ตอนนี้แอดวิไลติดต่อไปแล้ว พ่อยังบ่ว่าง เดี๋ยวสิติดต่อไปใหม่ช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้าพ่อว่างก็คือสิขึ้นไปมื้ออื่น คำว่ามื้ออื่นของอีสานก็คือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลขึ้นไปติดตามแนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮให้นะครับ อาจจะได้ก็รอ แล้วก็หลายๆสำนัก บ่ว่าสิเป็นเลขด่วน เลขประมูล บ่แม่นเลขด่วน เลขประมูลสายปู่ 594 นะครับ ก็รอกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลไปติดตามให้ เอาตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากต้อนกันครับ คลิปเปิดตัวคนนอนทุ่ง ให้จับตาเลยนะครับ เปิดตัวใหม่ๆ มักสิโชคสิหมาน วิ่ง 3 กับ 1 ครับ แนวทางเป็นบนล่าง มี 3 คู่เน้นๆเลยนะครับ 01 12 32 แค่นั้นนะครับ เอาจากลากันไป ให้ FC โชคๆ หมานๆ ให้ตัวเลขแนวทางของคนนอนทุ่งเดินต่อเนื่อง 16 เมษายน ให้ได้เฮดังๆ ใส่สงกรานต์แบบไชโย ไชโย ไชโย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ